สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านสวยใกล้ทะเลนะครับ บ้านนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่โฉนด 100 ตารางวานะครับ เป็นบ้าน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็มีเรือนรับรองอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มีลานนั่งเล่น เจ้าของขายเพราะว่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่นะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะครับ จากบ้านเดินทางไปชายหาดน้ำรินหาดพาราประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติก็ประมาณ 5 นาทีเท่านั้น แล้วก็ห้างโรบินสันบ้านฉางก็ประมาณ 5 นาทีนะครับ เดินทางไปสนามบินอู่ตะเภาก็ประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ สภาพประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องเก็บงานหรือซ่อมแซมนะครับ สร้างมาประมาณ 4 ปีเท่านั้นครับ ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ บ้านนี้ สวยพร้อมอยู่เลย ค่าโอน ค่าภาษี เจ้าของออกให้ทั้งหมดนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ 4,500,000 บาทนะครับ พร้อมโอนให้เลย 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ รบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านมีที่ดินลงขายก็จะเด้งให้ชมก่อนใครนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ